สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ มาหลังหวยออกหลายวันอยู่ <laughs> ไม่มีเวลาเหมือนเดิม <laughs> ถูกไหมคะทุกคน แอดถูก วันนี้ถูกเหมือนเดิม <laughs> ถูกเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือยุ่ง <laughs> เข้าทั้งสองสูตรเลยเพื่อนๆ เข้าทั้งสองสูตร อันนี้เข้าตัวกลับ อันนี้สูตร อันนี้สูตรสอง เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้า เก้าแปด ออกแปดเก้า แล้วก็อันนี้เข้า สูตร สูตรสอง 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 เข้า สิบสี่งวดนี้นะคะ สิบสี่งวด สูตรนี้ สิบห้า สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่ง เข้า สิบห้างวดนี้นะคะ สิบห้างวดนี้ โอเคค่ะ เข้าทั้งสองสูตร แอดลงไปโค้งสุดท้ายเนาะ นี่โค้งสุดท้ายที่บอกว่าหวยออกวันจันทร์เนาะ ก็เข้าอยู่นะ ทุกคนที่วงไว้ ก็ไปย้อนดูคลิปนะ นี่ ที่แอด แอดตัดออกไป ก็วงสองศูนย์ศูนย์สาม สามศูนย์สามเก้า อันนี้ ตัวเป็นหวยแอดเอง อันนี้ก็คือชอบส่วนตัว อันนี้ไม่เข้า แต่ซื้อไหมแอดซื้อ ซื้อสองคู่นี้เหมือนกัน ก็ถูกค่ะ ถูกหวยวันจันทร์มันมีศูนย์มีสามมีเก้ามาทั้งบนทั้งล่างเลยทุกคน แล้วต่อไปหวยออกวันอะไรอ่ะ ตายแล้วแอดไม่ได้ดูค่ะ ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะ ไม่ได้ดูว่า งวดต่อไปมันตรงกับวันอะไร ต้องไปดูปฏิทิน เดี๋ยวนะแอดไปดูปฏิทินก่อนแป๊บนึงโอเค หวยออกวันพฤหัสไปดูมาแล้ว วันพฤหัสแต่ยังไม่ได้จับนะ เดี๋ยวแอดจะโค้งสุดท้ายให้นะ แต่ยังไม่ลงให้นะ ว่าหวยวันพฤหัสมีอะไรมั่ง อันนี้เข้าเห็นไหม มาด้วยกันเลยเหมือนงวดที่แล้ว หวยออกวันอาทิตย์ มีหนึ่ง มีสาม มีเจ็ดมาด้วยกันเหมือนกัน เห็นไหม นี่แอดเขียนตอนโค้งสุดท้าย ถูกอีกแล้ว เดี๋ยวงวดหน้าถูกอีก แอดทำสูตรมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแอดลงให้นะทุกคน ทำมาแล้วแล้วก็มีสูตรสูตรสามด้วย เดี๋ยวจะเอาลองมาลงให้เผื่อมันเข้าเนาะ เอาไปเปรียบเทียบ ถ้าหลายสูตรมันก็ คือหลายสูตรแล้วก็มา เอามาเปรียบเทียบกันว่ามันตรงกันไหมเนาะ ถ้ามันไม่ตรงเราก็ไม่ต้องเอา เดี๋ยวนะแอดขอกระดาษเขียนแป๊บนึง กระดาษสูตรหวยเก่าๆนี่เดี๋ยวเอาทิ้งแล้วเนี่ย ก็ไปย้อนดูคลิปเอานะคะ บางทีไม่ได้โชว์งวดที่แล้วก็เข้า อันนี้ อันนี้คือสูตรเก่าๆก็จะทิ้งไป เยอะเกิน เดี๋ยวแอดเขียนให้นะ แป๊บหนึ่ง อืม ตรงๆ <laughs> ถูกเต็มเต็ม <laughs> ดีใจถูก ถูกมาหลายงวดเลยนะ ตั้งแต่ทำสูตรมาเนี่ย ก็มีงวด งวดไหนไม่ถูก ไม่ถูกอยู่งวดเดียวมั้ง งวดหนึ่งหรือสองงวดนี่แหละ เอาสูตรไหนไปดี เอาสูตรหนึ่งไปก่อนเนาะ สูตรหนึ่งมันเข้าที่ มันเข้าที่ศูนย์ เอาสูตรสองไปดีกว่า สูตรสอง พอสูตรสองมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง เก้าแปดศูนย์สาม เอาสูตรสองไป จำวันที่ หนึ่ง เดือน เอ้ย วันที่สิบหก เนาะ เดือนเจ็ด อ้าว หวยไม่ได้ออกวันพฤหัส ไม่ใช่ แอดไปดูวันที่หนึ่ง อ้าว ผิด ทุกคน เอา เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวแอดลงให้ เดี๋ยวแอดดูใหม่ แอดลืม นึกว่าหวยออกวันที่หนึ่ง หวยออกวันที่สิบหก เห็นไหม ทำงานจนหลงจนลืม โอ้ เอาไว้ดูคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ คลิปมันจะได้แจ้งเตือน แล้วก็เวลาแอดลงมันก็จะได้เด้ง เดี๋ยวแอดลงให้เลขวัน ว่าหวยออกวันอะไรมันมีเลขอะไร แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันช่วงใกล้ๆโค้งสุดท้ายเนาะ อันนี้ก็เอาสูตรสองไปก่อน สูตรสอง เข้ามา สิบ สิบห้างวดเนาะ สิบสี่งวด เออ สิบสี่งวด โอเค เขียนก่อนนะ ไม่ได้เขียนให้ดู รอแป๊บ เดี๋ยวเขียนเสร็จจะเอาลงให้ ไม่อยากเขียนตรงกล้อง สูตรสอง นะ เป็นเล่มเลย ได้ซื้อสมุดใหม่แล้ว อันนี้สูตรสอง สูตรสองมีอะไรมั่ง แปด เก้า สอง สาม ห้า สาม หก เก้า หนึ่ง สอง โอเค จับให้เลย แปดตรงกับของใครหรือเปล่า แอดว่าจะเพิ่มสูตรไม่เพิ่มละจะเพิ่มแต่เฉพาะสูตรหนึ่งเพราะสูตรหนึ่งมันจะ หลุดอาจจะเพิ่มสูตรหนึ่งให้นะ สูตรหนึ่งอาจจะลดแต้มหรือ ขึ้นแต้มให้นะสูตรหนึ่งอาจจะ แต่สูตรสองไม่เอาปกติ แปดสาม แปดหก มันหลายตัวถ้า เอฟ ซี ที่เข้าใหม่ๆมันหลายตัวก็ไม่เป็น เราเราไม่ต้องไปซื้อหมดเอาแค่เป็นแนวทางดูเฉยๆเดี๋ยวเราค่อยมาจับกันโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเหมือนเหมือนอันนี้ เรามาจับกันโค้งสุดท้ายเนาะมันหลายตัวไหมมันหลายตัวอยู่แล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราค่อยมาจับกันอีกทีหนึ่ง เก็บใครจะไปซื้อตามไหวเยอะ เดี๋ยวเรามาคัดออกให้มันเหลือน้อยที่สุด แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดสองขอเขียนก่อนนะใจเย็นๆ เก้าสาม หรือไปดูหวยดังๆแล้วก็มาจับใส่กันได้ทุกคน ไม่ว่ากัน เก้าหนึ่งงวดหน้านี่จะมาเก้าหรือเปล่าทุกคน จะมาเก้าอีกก็ได้ สาม สองหก สองเก้า สองหนึ่ง สองสอง ก็สามสาม สามหก สามเก้า สามหนึ่ง สามสอง พูดถึงแอดตั้งแต่ทำสูตรหวยมานะก็ถูกถูกทุกงวดนะ ก็ไม่ทุกงวดหรอก ก็มี บางทีไปบางทีไปดู ดู หวยดังๆแล้ว ไม่เอาสูตรตัวเอง แล้วก็ไม่ถูกแต่ถ้าซื้อตามสูตรตัวเองอ่ะส่วนมากจะถูก แต่ตอนนี้ไม่ซื้อตามใครแล้วซื้อแต่สูตรตัวเอง <laughs> ถึงถูกถูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราต้องเชื่อมั่นในสูตรเราสิ ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า ห้า โอ้ย ห้าหนึ่ง ห้าสอง เขียนผิดเห็นไหม โอเค เสร็จเรียบร้อยอันนี้สูตรสอง มาแล้วสูตรสองนี่ค่ะ สูตรสองมาแล้ว เดี๋ยวสูตรหนึ่งเอาไว้คลิปหน้านะสูตรหนึ่ง หวยออกวันที่สิบหกเดือนเจ็ดหกเจ็ด รอ สูตร หนึ่ง เข้า สูตรหนึ่งนี้เข้ามาสิบห้างวด สิบห้างวดหลุดสองงวดสิบห้างวดหลุด สองงวด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสูตรหนึ่งเข้าสิบห้างวดเดี๋ยวสูตรหนึ่งแอดจะลงให้คลิปหน้านะคะ อันนี้เวลาไม่ทันจริงๆคือมันเวลามันเยอะเกินมันยาวคลิปมันจะยาวเกินไปค่ะ แล้วก็ มี สูตรสามด้วยเข้ามาสองงวดแล้ว เพราะแอดไม่ได้ลงสูตรสามให้เพราะว่าเอา แอดแค่ทำไว้ดูถ้ามันเข้าอ่ะแอดถึงจะเอาลงพอดีมันเข้าแอดเดี๋ยวแอดจะเอาลงให้นะ ถ้ามีเวลานะ อันนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางก่อนเนาะแอดก็ยังเดี๋ยวแอดต้องไปดูด้วยว่าหวยมันออกวันอะไรจะได้เอามาดูให้ว่า หวยวันจันทร์วันอังคารมันมีเลขอะไรมั่งเหมือน งวดที่แล้วเห็นไหมเข้า วันอาทิตย์มีหนึ่งมีสามมีเจ็ดมันก็เข้ามันมาด้วยกันเลยสามหนึ่ง แล้วหวยวันจันทร์มันมีศูนย์มีสามมีเก้าอันนี้ก็มาด้วยกันเห็นไหม มาด้วยกันแล้วก็เก้าลงล่าง ขึ้นบน และแอดก็ซื้อตามที่แอดวงไว้นี่แหละนี่ ก็เลยถูก แล้วตัวนี้หวยแอดเองแอดก็ซื้อเหมือนกันแต่ก็ได้กำไรเหมือนเดิม เราไม่ไม่เราไม่ได้ซื้อเยอะก็ซื้อประมาณแค่นี้ จะเน้นหน่อยเพราะเป็นเลขที่ชอบ ที่ซื้อนะอันนี้ก็ซื้อนะ จะเน้น จะเน้นเนี่ย ศูนย์ห้าศูนย์สามสองศูนย์ คือจะเน้นเยอะหน่อยก็เลยถือถูกเยอะอันนี้อ่ะไม่ไม่ค่อยเน้นอันนี้จะซื้อน้อยหน่อย แล้วมาดู งวดต่อไปว่าหวยออกวันอะไรเดี๋ยวแอดจะลงให้นะ โอเคค่ะ แอดฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Lottery Channel ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจลงคลิปให้ ทุกวันทุกวัน <laughs> ทุกวันก็ไม่มีเลขจะลง <coughs> ไปค่ะ เพราะแอดไม่อยากจะหาเลขเยอะ ถ้าหาเยอะทุก เอฟ ซี ก็เดี๋ยวสับสนเนาะเลขเลขมันเยอะเกินไม่รู้จะซื้อตัวไหน ก็เอาแต่สูตรของตัวเองนี่แหละ <coughs> ก็จะลงให้ก็ไม่ทุกวันหรอกจะลงให้ วันหวยออกสองสามวัน แล้วก็ใกล้ๆวันจะหวยออกออกโค้งสุดท้ายประมาณสองคลิปสามคลิปประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Lottery Channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ